ศัตรูที่แข็งแกร่งยังบุกมาอย่างต่อเนื่อง
ไม่มีทางชนะฉันได้หรอก
จะได้สักแค่ไหนกันเฮ้อ
เดี๋ยวจะทำให้มันจบเอง จงหายไปกับดาวดวงนี้ซะ
ช้าไป ตายซะ ทัชเชอร์บอมเบอร์
แต่คู่ต่อสู้คนสุดท้ายกำลังจะรอไม่ไหวแล้ว คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับซุปเปอร์ไซย่าในตำนานแล้วหรือยัง อัลต้าโบลี่ซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน
เออ เฮ้ย เฮ้ย ฮ่า เออเกะกะนะเฮ้อไอ้หนอนมันแรง เฮ้ย
สัตว์ประหลาดเชื้อสายในตำนาน
เฮ้ย ขันขัน กระจอกเอ้ยแกตาย เฮ้ยจ้ามันจบแล้วโอ้
Dragon Ball Legends สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Play Store